ฮัลโหลสวัสดีนะคะ แฟนเพจกุ้งอยู่ที่ โรงเบเกอรี่แล้วก็น้ำผลไม้น้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่พอมีเวลานิดหน่อยก็เลยจะของพี่กุ้งนะคะไว้เพื่อที่จะเอาไปโชว์ที่ร้านเค้กร้านมันเล็กแล้วก็เรามาเจอวิกฤตช่วงโควิดก็คืองดเข้าร้านนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายโคคาโคล่าตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีโทรลานึ่งข้าวเหนียวเสร็จ ใหม่ๆก็จะตัวละแค่300 บาทตอนนั้นนะ หมู่หนึ่งเราทำขนมโฮมเมดไปใช้ในการใส่เป็นเตารีดถ่านพูดผิดเตารีดถ่านถ้าเป็นปลาของผ้าแล้ววางไว้โดนน้ำใหญ่มากเลยนะคะไอกาแบบนี้ต้มน้ำร้อนสำหรับลูกๆไม่ค่อยเข้าใจแม่นะคะลูกๆก็จะไม่ค่อยชอบของร้อนแบบนี้ค่ะต้ม แล้วก็มีน้องคนนึงแกะสลักให้ไม่ <coughs> ประดับบ้านนะคนบุรีนี่คือเก็บของอยู่ประมาณเรียกว่าอะไรใครทราบ อันนี้คือเขาเรียกว่าหมากกะโหลก ฮัลโหลสวัสดีนะคะแฟนเพจหรือว่า แฟนช่องแก้มป่อง Channel ทุกคนนะคะ วันนี้พี่กุ้งอยู่ที่ โรงอบขนมของร้านเค้กแก้มป่องนะคะที่นี่ มีผลิตทั้งเบเกอรี่แล้วก็น้ำผลไม้น้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่น้ำกีวีน้ำบลูเบอรี่ปั่น เกล็ดหิมะแล้วก็ยังมีชานมไข่มุกปั่นเกล็ดหิมะด้วยนะคะวันนี้นะคะพี่กุ้ง พอมีเวลานิดหน่อยก็เลยจะพาทุกคนมาชมของรักของสะสมของโบราณนะคะของพี่กุ้งนะคะ ของพี่กุ้งเยอะมากๆเลยนะคะบางส่วนเนี่ยเราสะสมไว้เพื่อที่จะเอาไปโชว์ที่ร้านเค้กแก้มป่องนะคะแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของขนาดร้านมันเล็กแล้วก็เรามาเจอวิกฤตช่วงโควิดนะคะที่เรา ขอความร่วมมือกับลูกค้าทุกท่านนะคะก็คืองดเข้าร้านช่วงนั้นนะคะเราก็เลยเอาของสะสมบางส่วนเนี่ยมาเก็บไว้ที่โรงอบขนมของร้านเค้กแก้มป่องนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่แบบพี่กุ้งแบบ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะที่เราแบบ มีเยอะมากก็เลย นี่เลยค่ะจะเป็นโต๊ะขาจักรนะคะ โต๊ะขาจักรของพี่กุ้งเนี่ยมีประมาณเป็น10ตัวเลยนะคะ นี่เลยค่ะก็คือเรานิยมเอาขาจักรเนี่ยมาทำโต๊ะแล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายโคคาโคล่าตรงเนี้ยพี่กุ้งได้มาจาก ตลาดคลองถมนินจาชลบุรีเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีโทรศัพท์แบบกดปุ่มนะคะสมัยก่อนเราก็ใช้แบบกดปุ่มกันแล้วก็เราก็หาแบบ รถเหล็กนะคะ มันจะเข้ากับของเก่า รถเหล็ก รถตู้เหล็กคันเล็กๆ ตรงนี้เพื่อนๆทราบไหมว่าคืออะไร ตรงนี้เป็นโบมนะคะ คนอีสานเนี่ยเขาก็จะใช้โบมในการแบบ เวลานึ่งข้าวเหนียวเสร็จ ใหม่ๆ ก็จะเทข้าวเหนียวลงตรงนี้ เอาน้ำใส่หน่อยนึง น้ำพรมพรมพรม แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็เอาไม้คนเพื่อที่ให้ไอร้อนมันระเหยออกให้ข้าวมัน ไม่ร้อนมาก แล้วก็ใส่ กระติบข้าวนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาเรียกโบมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันทหารนะคะ นี่เลยถังน้ำมัน ไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าพี่กุ้งมีประมาณ 3-4 อันได้ ตู้นี้จะเป็นตู้โบราณเลยนะคะ ในนี้ก็จะมีนี่ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์เนี่ยพี่กุ้งได้มาจาก ปากช่องนะคะ เป็นโรงแรมเก่าที่เขาจะรีโนเวทใหม่แล้วเขาก็โละของทั้งหมดออกนะคะ แล้วก็ พวกเนี้ย ได้มาแค่ตัวละ300เองค่ะ ถูกมากถูกจนน่าตกใจนะคะ ได้มา ประมาณ10ตัวได้อันนี้นะคะ ก็คือตัวละแค่300บาทตอนนั้นนะ ตอนประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นป้ายร้าน อันแรกเลยตอนที่สมัยที่ เราอยู่ชลบุรีแล้วเราทำเป็นขนมโฮมเมดนะคะ จะใช้ชื่อลูกสาว แล้วก็ใช้คำว่าบ้านขนมแพรวานะคะ จะอยู่ หมู่1 ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ เมื่อก่อน มีบ้านอยู่ที่ชลบุรีก็ใช้ชื่อลูกสาวเป็นชื่อบ้านขนมแพรวาเลย เพราะว่าเราทำขนมโฮมเมดนั่นเอง หลังเลิกงานพี่กุ้งก็จะมาทำโฮมเมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของ ถ้วยชามต่างๆนะคะ อันนี้มีคุณป้าท่านหนึ่ง เอามาขายให้นะคะกำลังอบขนมกันอยู่เลย แล้วคุณป้าก็เดินเอาชุดเนี้ยมาขายให้จริงมันมีถาดใส่ด้วยนะคะ ถาดใบนั้นเป็นแบบถาดใหญ่ พี่กุ้งก็ใช้อยู่ เอาไปใช้ในการใส่บาตรตอนเช้า ก็จะใส่พวกกับข้าวไว้ใส่บาตรพระตอนเช้าเนี่ยคือแบบ คลาสสิกนะคะ ชอบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น กาน้ำร้อนนั่นเองนะคะ กาน้ำร้อนโบราณ สวยงามค่ะ กระป๋องชาตรามือค่ะ พอมันเก่าแล้วมันก็จะดูคลาสสิก คลาสสิกมาก อันนี้กระโถนนะคะ กระโถน นี่จะเป็นตะเกียงถ่าน เอ้ยไม่ใช่ตะเกียงขอโทษทีค่ะ จะเป็นเตารีดถ่าน พูดผิด เตารีดถ่าน ถ้าเป็นตาไก่นะคะ ตาไก่จะราคาสูงหน่อยนะคะ พี่กุ้งก็มีประมาณ 20 ตัวได้ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่ตู้ถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นหมวกทหาร หมวกโบราณต่างๆที่แบบเพื่อนของเฮียเนี่ย ให้มาบ้างให้มาด้วยนะคะ อันนี้เลยนำเสนอ ไฟฉายตากบไฟฉายสแตนเลสพวกเนี้ย สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะทุกคนหายากมากนะคะ แล้วพี่กุ้งก็กว้านซื้อมาแบบ น่าจะมีประมาณ 20 อันได้นะคะ ก็คือ ชอบสะสมนะคะ กาน้ำร้อน อันนี้จะเป็น ที่เราไป กราบ ในหลวงร.9นะคะ ที่ วัดพระแก้วตอนนั้นนะคะ เข้าแถวอยู่ 11 ชั่วโมงตอนนั้นนะคะ แต่ก็ภูมิใจมากนะคะ ก็เอามาเก็บสะสมไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของชำแล้วค่ะ มีไม้ขีด มี แฟบกล่องกระดาษนะคะ ทุกคนถ้าเผลอไปนั่งซักผ้าแล้ววางไว้แล้วโดนน้ำเนี่ย ตูดเปื่อยหมดเลยนะคะ อันนี้แฟบ กาน้ำร้อนนี่มีเยอะมาก อันนี้เป็นเชี่ยนหมากค่ะ เชี่ยนหมากโบราณ นะคะ อันนี้จะเป็น กาไซส์ใหญ่มากเลยนะคะทุกคนเนี่ย ดูดิ เปรียบเทียบดูนะ เห็นไหมไซส์ใหญ่มาก <laughs> เลยนะคะ อันนี้ก็คือสะสมนะคะ ถ้าเป็นที่ตอนนี้ที่บ้านพี่กุ้งก็ใช้กาแบบเนี้ยต้มน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟนะคะ คือมันคลาสสิกนะคะ เป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ แต่ว่าของใช้เนี่ยบางชิ้นนะคะ บางชิ้นเพราะว่า ลูกๆไม่ค่อยเข้าใจแม่นะคะ ลูกๆก็จะไม่ค่อยชอบของที่แบบเป็นของเก่าคลาสสิก แต่แม่ชอบแม่ก็จะใช้กาน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ ต้มน้ำแล้วชงกาแฟตอนเช้านะคะ คลาสสิกค่ะ เก้าอี้นี่จะเป็นเก้าอี้โรงเรียนนะคะทุกคนในนั้นก็จะมีเลื่อย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเลื่อย เหล็กปะน่าจะเป็นเลื่อยเหล็กนะเพราะมันสนิมขึ้นนะคะทุกคน เลื่อยสมัยก่อน ข้างในนี้ก็จะมีโบมด้วยนะคะ มีโบม ไม่มีที่เก็บค่ะเยอะมาก เพราะหลังจากที่เราย้ายมาจากชลบุรีแล้วนะคะ หลังจากที่เราย้ายมาจากชลบุรีเราก็ มาเปิด ร้านเค้กแก้มป่อง แล้วก็มีน้องคนนึงแกะสลักให้นะคะ น้องบอลห้วยแก้วนั่นเองเนี่ยน้องบอลเขาทำให้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวยมาก ก็ได้เอามาประดับร้านแบบไม่ <coughs> ประดับบ้านนะคะ เป็นบ้านเค้กแก้มป่อง อันนี้จะเป็นถังข้าวนะคะทุกคน ถังข้าวโบราณนี่เลย แล้วก็มีปิ่นโต ในนี้จะเป็นโซนของชำค่ะ อันนี้ตอนย้ายมาจากชลบุรีนี่คือเก็บของอยู่ประมาณ3 เดือนนะคะ เก็บใส่ลังทุกชิ้นจะต้องห่อกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ใส่ลัง แบบเก็บอยู่3 เดือนนะทุกคนกว่าจะเสร็จ แล้วก็ทำการย้ายมา จากชลบุรีนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้อยากจะมาชมได้นะคะ อันนี้ก็ภูมิใจนำเสนอ อันนี้เป็นที่เก็บตั๋ว รถเมล์นี่แบบนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอ ได้มาจากตลาดนัดนินจาชลบุรี อันนี้จะเป็นที่ตอกเบอร์นะคะ แล้วก็มี อันนี้เครื่องมือสื่อสาร นี่แหละค่ะ ก็จะมี แป้งมี หมากฝรั่งตานกแก้ว เห็นไหมคะ มีแฟบซอง มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรใครทราบ อันนี้คือเขาเรียกว่าหมากกะหลงนะคะหมากกะหลง ไว้สำหรับใส่เข้าไปในคอ ควายหรือวัวนะคะ เวลาที่เขาเดินวัวควายมันเดินไปไหนเนี่ย เสียงมันก็จะดังเจ้าของก็จะรู้ว่าวัวควายของตัวเองนี้อยู่จุดไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหนเนาะ อันนี้จะเป็นหนังสือแบบนี้พี่กุ้งก็ทันนะ ได้เรียนนะคะ ได้ใช้นะคะ ได้ใช้ในการเรียน อันนี้ขายหัวเราะค่ะ มีเยอะนะคะ มีเยอะมาก แล้วก็จะมี ปัตเตอร์เลียนตัดผม นี่เลยค่ะ ปัตเตอร์เลียนตัดผมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งจะต้องแกะให้ทุกคนดู นำเสนอเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นอะไรนะปะ
ก็บอกใส่เอกสาร
กระบอกใส่เอกสารนะคะ เนี่ย มันไม่รู้มันเก่าหรือเปล่าเนาะ
ครับ
มันเป็นของเก่านะคะสมัยก่อน
สมัยก่อนใส่ส่งเอกสาร
เป็นกระบอก สมัยก่อนเลยนะทุกคนเนี่ย อันเนี้ยจะเป็น ไม้ไผ่แล้วข้างในก็จะทำแบบว่า เอาเอกสารใส่ข้างในนะคะ
บาทให้
แล้วก็ไว้เป็นกระบอกสื่อสารนั่นเอง แล้วก็บากขอบตรงนี้ แล้วก็มีฝาปิดปุ๊บตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เอกสารแล้วเข้าไป แล้วก็เอาให้ม้าศึกนะคะ ที่เป็นเขาเรียกพลเอกสารนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ควบม้านะคะ ไปส่งเอกสารสมัยก่อน อาจจะอยู่ในสมัยบางระจันก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ได้มาจากคลองถมสิงห์บุรีนะคะ ทุกคน นำเสนอ นี่เลยค่ะ ตะเกียง อันนี้เป็นตะเกียงถ่านไม่ใช่ตะเกียงพูดผิดอีกแล้วนะคะ เป็น เตารีดถ่านค่ะ ไม่พ้นตะเกียง เดี๋ยวเราไปดูตะเกียงเลยแล้วกันนะคะ ทุกคน อันนี้ไม่ใช่ของใหม่หรอกค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของเก่านะคะ แต่ว่ามันสวยดี มันสวยคลาสสิกเนาะเพราะว่ามันมีแกะสลักด้ามด้วยเห็นไหมคะ เป็นไม้จริง ด้ามนี้เป็นไม้จริงนะคะ ก็ซื้อมาประดับเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ของเก่า แต่ว่ามันสวยชอบนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ของเก่านะคะ ชอบ แต่ว่าตัวเก่าก็คือจะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นครกไม้ครกไม้นะคะ สมัยก่อนเวลาไปนาไปอะไรเขาก็จะใช้ครกไม้แบบนี้นะคะตำส้มตำตำพริก อันนี้จะเป็นเพลาเกวียนนะทุกคน เป็นเพลาเกวียน เนี่ยเพลาเกวียน พี่กุ้งได้มากล่าวว่าจะเอาใส่ เขาเรียกว่าเชิงเทียนหรือว่าเชิงตะเกียงอะไรพวกนี้เสียบขึ้นไปเนาะเสียบขึ้นไปแล้วก็ใส่ตะเกียงน้ำมันอะมันจะคลาสสิกแล้วก็ประดับสวนโคตรเท่ ข้างในนั้นก็จะเป็นกระป๋องฮอน กระป๋องฮอนนี่คือแบบ หายากนะไม่ใช่ถูกๆนะคะ ทุกคน100 กว่าบาทนะคะ กระป๋องฮอน แล้วอันที่แพงที่สุดอะจะเป็นกระป๋องแฮกนะทุกคน จะเป็นแฮกนะคะที่แพง พูดถึงตะเกียงเราก็มาที่ตะเกียงเจ้าพายุกันเลยนะคะ ตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้คือ อันนี้ยังใช้ได้นะคะ ใช้ได้แต่ว่าเราไม่ใช้เราเก็บนะคะ โทรศัพท์นี่มีเยอะมีเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตะเกียงอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่นะคะ โอเค โซนนี้ก็จะเป็นตะเกียงทั้งหมดเลยนะคะ ตะเกียงโป๊ะ แล้วก็ รถเหล็กรถสังกะสีพวกนี้เป็นของใหม่แต่ว่ามันคลาสสิกดีพี่กุ้งก็เอามาตกแต่งบ้าน ให้มันเข้ากันนั่นเองนะ มันจึงได้มีสีสันหน่อยเพราะว่าตะเกียงเนี่ย มันจะดูเก่าๆเนาะแล้วพอเราเอาพวกรถที่มันมีสีสันฉูดฉาดเนี่ยมาตั้งมันก็จะดูแบบตัดกันนิดนึง จะได้ดูสวยงามไม่น่าเบื่อนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นกาน้ำร้อนนะคะ ตะเกียงน้ำมันเห็นไหมคะ ตะเกียงน้ำมันสมัยก่อนนี้คือ เข้าใกล้ไม่ได้ไปก้มใกล้ๆไม่ได้นะคะ เวลาทำการบ้านเขียนหนังสือ ก้มปุ๊บผมหน้าม้านี่ไหม้เลยนะคะ ทุกคนเคยโดนมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตาชั่งโบราณ อันนี้ใครรู้จักคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น ที่ฉีดยุงไบก้อนนั่นเองทุกคนนี่นะคะ ที่ฉีดยุงนะคะ อันนี้จะเป็นตะกร้อหวาย ตะกร้อหวายสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วหายากมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกร้อพลาสติก อันนี้จะเป็นหวายแท้เลยนะคะ เนี่ยหวายแท้ อันนี้นำเสนอ อันนี้จะเป็นสากแม่ไม้ สากแม่ไม้ ใครมีครอบครองเนี่ย ค้าขายดี ค้าขายร่ำรวยนะคะ ขายดิบขายดี ไปหามาซะนะ แต่ว่าไม่ใช่ไปซื้อหรือว่าไปขอนะคะ ต้องขโมยมานะคะ ต้องจิกมา อันนี้เราไม่บอกว่าเราไปจิกมาจากไหน <sighs> นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพวก กล่องนมกล่องอะไรสมัยก่อนนะคะ กล่องนมตาหมี อันนี้คลาสสิกสุดๆ ใครมีนี่คือ หาแทบไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน แพงมากด้วยนะคะ หม้ออวย ช้อนหลากสีนะคะ นี่ของสะสม โอเค โซนนี้ก็จะเป็น ตู้กับข้าวโบราณนะคะ อันนี้คือก็ได้มาจากคลองถมสิงห์บุรีทั้งนั้นเลยค่ะ ของเก่าเยอะมาก ใครอยากจะมา ใครชอบสไตล์นี้นะคะ แนะนำเลย คลองถมสิงห์บุรีนะคะ คลองถมสิงห์บุรีมีเยอะ หรือว่าใครที่อยู่แถว ชลบุรีนะคะ ใครที่อยู่โซนภาคตะวันออกนะคะ ก็จะแนะนำเลย เป็น คลองถมตลาดนัดนินจานั่นเองนะคะ ชลบุรีนะคะ อำเภอเมืองชลบุรี แล้วก็ถ้าใครอยู่แถวภาค ในกรุงเทพก็จะมีร่มเกล้านะคะ ทุกคนร่มเกล้าไปดูได้เลย ของเก่าของสะสมเยอะมาก ถ้าเป็นโซนลพบุรีก็คลองถมลพบุรีนะคะ โซนสิงห์บุรีคลองถมสิงห์บุรีนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ นำเสนออีกแล้วค่ะ ก็คือโต๊ะขาจักรซิงเกอร์นั่นเอง ตัวนี้ได้มาจากสระบุรีนะคะ พี่กุ้งได้มาจากสระบุรี คือไปที่ไหนก็จะชำเลืองทรัพย์เขาไปเจอที่ไหนแบบสวยๆน่าสนใจก็จะ ซื้อมาเลยนะคะ อันนี้ก็โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมออฟฟิศนะคะ ทุกคนก็คือจัดบ้านให้เป็นหลายๆมุมเลย มุมออฟฟิศนี่ เราจะมีทั้งมุมของชำแล้วก็มุมออฟฟิศก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ดีด อันนี้น้องเจี๊ยบนะคะ ทวีทรัพย์เที่ยงพุกให้มานะคะ ทุกคนขอบคุณน้องเจี๊ยบด้วยนะคะ ตัวนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ ของรักของหวงของสะสมของพี่กุ้งที่กุ้งพาทุกคนชมทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้หรือว่าสนใจหรือว่าอยากจะชมมาชมได้นะคะ ที่ โรงอบขนมโรงปั่นน้ำแข็งเกล็ดหิมะของร้านเค้กแก้มป่องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคลิปของพี่กุ้งนะคะ แล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปชม สินค้าอะไรหรือว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามนะคะคนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ทุกคลิปของพี่กุ้ง แล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามพี่กุ้ง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนทุกคลิปเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ